สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองนายจิรายุห่วงทรัพย์บอกถึงกรณี YouTube ของช่อง Pigkaploy ของนางสาวพลอยไพลินตั้งประภาพร ซึ่งได้ปล่อย อี พี ล่าสุดชื่อทหารมีไว้ทำไม อี พี หนึ่ง ตอนลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือ สามวันสองคืน ไทยเมียนมา เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา จนเกิดเสียงวิจารณ์จากโลกโซเชียลในลักษณะประชาสัมพันธ์กองทัพ ว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดของกองทัพหรือกระทรวงกลาโหม ปกติเราจะไม่เรียกงานลักษณะนี้ว่า ไอ โอ บางครั้งผู้มาทำคลิปในลักษณะนี้ต้องการมาเรียนรู้การดำรงชีพต่างๆ ซึ่งในหลายปีที่ผ่านมาก็มีมาอย่างต่อเนื่องอาทิหน่วยซีลของกองทัพเรือ นักทำลายใต้น้ำจู่โจม หรือเรื่องอากาศยานของกองทัพอากาศ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อ ทั้งนี้ตนมองว่าเป็นลักษณะของการอธิบายว่าแต่ละกองทัพทำงานอย่างไร ส่วนกรณีมีบางเพจซึ่งถูกมองว่า ไอ โอ นำไปแชร์ต่อและโยงเป็นประเด็นการเมืองนั้นนายจิรายุบอกว่าในโลกโซเชียลมีทั้งคนที่เป็นตัวจริงตัวปลอม ซึ่งเชื่อว่าไปตอบตรงนั้นไม่ได้ ตนเคยอยู่ฝ่ายการเมือง เคยถูกผู้ใช้อวตารแชร์โพสต์ ฉะนั้นเป็นเรื่องของสังคมที่มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ แต่ทั้งนี้หากคนที่แสดงความคิดเห็นไม่ใช่คนจริงๆ ตนคิดว่าก็ไม่เป็นธรรม เพราะเขาไปทำเรื่องราวเพื่อนำเสนอกับประชาชนให้ได้ทราบ ส่วนกังวลหรือไม่กรณีที่นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ระบุว่าจะมีการรวบรวมข้อมูลที่กองทัพใช้งบจ้างยูทูบเบอร์มาทำคลิปประชาสัมพันธ์กองทัพ นายจิรายุบอกว่าการใช้งบประมาณในการประชาสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์ เชื่อว่าหลายหน่วยงานและหลายกระทรวงก็มีการทำประชาสัมพันธ์ปกติขึ้นอยู่กับรูปแบบ บางหน่วยงานไม่จำเป็นต้องใช้อินฟลูเอนเซอร์ทำเลยด้วยซ้ำแต่อาจใช้เป็นรูปแบบอินโฟกราฟิกหากทำออกมาแล้วเป็นผลบวกก็ถือเป็นประโยชน์
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ